สวัสดีครับพี่น้องชาว MMS นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ แบบง่ายๆ เพราะบริษัทให้ยืนยันตัวตนแสดงความเป็นเจ้าของ รหัสนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย หายไปไหนต่อไหนไปแล้วนะครับ ไม่ได้สนใจแล้วนะครับ เพราะ ไม่ได้ติดตามข่าว ก็คง ไม่รู้นะครับ ใครเป็นแม่ทีมนะครับ ก็ส่งข่าวให้ลูกทีมได้รู้นะครับ เมื่อเราส่งข่าวให้เขารู้แล้ว เขาจะ คิดยังไงกันอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขานะครับ แต่เราบอกกล่าวเขาก่อนนะครับ เผื่อว่า มันสำเร็จขึ้นมาเหมือนที่เขาวางแผนที่เขาพูดไว้เนี่ย ถึงเวลานั้นเราได้ แต่เขาไม่ได้นะครับ เพราะเขาไม่ยืนยันตัวตน บริษัทก็จะตัดรหัส บริษัทก็จะยึดรหัสเป็นของบริษัทนะครับ ถึงเวลานั้นมันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็เลย ต้องบอกกล่าวเขาให้รู้ก่อน ทำไม่ทำก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็อย่างนี้เลยครับ ระบบ ใหม่ๆที่ยังไม่มีใครคิดที่ยังไม่ได้ไปซ้ำกับคนอื่น หรือไม่ได้ ก๊อปปี้ของใครมาต่อยอดมันก็ช้าหน่อยนะครับ เพราะเราต้องทำไป คิดไปแก้ไปนะครับ มันก็ช้าหน่อย แต่ถ้าสำเร็จมันคุ้มครับ เพราะมันไม่มีใครเหมือน ก็อยากให้เข้าใจตรงนี้นะครับ เอา ก่อนอื่นเรา มาดูกันเลยนะครับว่า อันดับแรกนะครับ ให้เรา คลิก ลิงก์ตัวนี้ก่อนนะครับ ลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลิงก์ เพื่อตรวจเช็ค ID code ของเรานะครับว่า ID code เราคือ ID อะไร บางคนจำไม่ได้นะครับ ไม่ได้จดไว้นะครับ โดยเฉพาะคนที่เขายังไม่สนใจนะครับ ให้เราคลิกที่นี้นะครับ เพื่อไปเช็ค คลิกเลยครับ เพื่อจะไปเช็คว่า ID code ของเราคือ ID อะไรนะครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราใส่ นี่ครับ ใส่ หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ใส่หมายเลขบัตรประชาชน แป๊บหนึ่งนะครับ พอใส่หมายเลขบัตรประชาชนเสร็จแล้วนะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้เลยครับ ติ๊กปุ๊บ นี่ครับ ID code เรามันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ บางคนหาไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นตรงนี้ช่องนี้นะครับ ที่มีเครื่องหมายถูกอยู่ช่องนี้นะครับ ที่มันมี GTH อัน GTH เนี่ยเราไม่ต้องใส่นะครับ ใส่เฉพาะโค้ดตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีชื่อเราบอกเรียบร้อยนะครับ นี่ง่ายๆครับ เราก็เอา ID code เราไปกรอกในแบบในGoogle Form นะครับ เดี๋ยวจะกรอกให้ดูนะครับ หลังจาก เราเช็ค ID เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่ Google Form นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปแป๊บหนึ่งครับ ไปที่ Google Form นี่ครับนี่คือ Google Form นะครับ มันก็จะมีแบบให้เราดูนะครับเดี๋ยวนะครับเขา ถ่ายรูปให้เราดูแล้วนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับนี่ก็คือ นี่ครับใส่ ID โค้ดเราตรงนี้อย่างนี้นะครับที่เราโค้ดของเรานะครับไม่ต้องใส่ GTH แล้วก็ใส่ชื่อ นามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ โอเคนั่นแหละครับอ้าวเดี๋ยวมาดูกันครับ ผมก็ยังไม่ ได้ทำนะครับเพียงแต่ว่ามาทำวิดีโอเพื่อสอน คนที่เขาไม่รู้จริงๆก่อนครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ Google Form มันก็จะขึ้น แบบฟอร์มขึ้นมาครับเดี๋ยวดูครับ เห็นไหมครับแบบฟอร์มยืนยันตัวตน สมาชิก MMS ในแพลตฟอร์มไทยไทยแลนด์กัมพูชานะครับ นี่ครับ โค้ดเราให้ใส่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็ไม่ได้ Copy มานะครับแต่ว่าผมจะสมมุติเอาก็ได้นะครับว่า ของผมจะเป็นระหว่าง O กับ 0 ดูให้ดีนะครับถ้าเป็น0เนี่ยมันจะเป็น แหลมๆขึ้นบนนะครับแต่ถ้าเป็น ตัว O มันจะอ้วนๆนะครับ มันคนละอย่างกันนะครับเห็นไหมครับ ศูนย์มันจะรีบๆนะใครจะสับสนตรงนี้นะครับไม่ต้องใส่คำว่า GTS นะครับ GTH ใส่ ID code ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ผมสมมุติเอาก็ได้นะครับเอาสมมุติก่อนนะครับ รู้สึกจะ6ตัวแล้วมั้งครับ นี่ก็ชื่อนะครับใส่ไปเลยนะครับ นี่ชื่อนะครับ นี่เป็นสมมุตินะครับทำให้ดูหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หมายเลขอะไรก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ เอาไว้แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับช่องนี้ครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน อย่าให้ผิดนะครับถ้าผิด มันจะยุ่งยากนะครับ มันจะไปเป็นภาระของ support เขานะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับก็ใส่ไปครับ เกิดวัน 01อย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับ ครับ วันที่1เดือน6 2510อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ครับ ผมแค่ลองให้ดูนะครับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็กดส่งแค่นั้นแหละครับ ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ง่ายมากเลยครับ ถ้าเราผิดตกตรงไหน มันก็จะไม่ ล้างใหม่ก็กดตัวนี้นะครับ ล้างแบบฟอร์มใหม่ ตรวจดูให้ดีนะครับ ว่าถูกต้องไหมนะครับ นี่ครับ ไม่ได้มีอะไรยากเลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปใส่อะไรนะครับ บางคนไปใส่จะใส่อีเมลไม่ต้องนะครับ นี่นะครับ ทำไปเถอะครับ เราไม่ได้เสียอะไรครับ พี่น้อง เพราะตอนนี้ไม่รู้จะหวังอะไรนะครับ นี่ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ จะช้าหน่อยก็เป็นเพราะว่า เราเป็นเจ้าแรกนะครับ เราไม่ได้เอาของใครมาต่อยอด เราไม่ได้เอาของใครมาลื้อแล้วก็เลียนแบบเขามันจะได้ไปเร็วอย่างนั้นไม่ใช่ครับ เราเป็นเจ้าแรกเป็นคนคิดคนแรกแบบนี้มันก็ต้องทำไปแก้ไป เอาให้ดีที่สุดนะครับ ถึงเปิดขึ้นมา ก็ต้องเห็นใจนะครับ คนที่เขาคิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น อดใจกันนิดนึงนะครับ ถือว่าผมคิดว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ การยืนยันตัวตนครั้งนี้ เพราะว่าเราใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว ถ้าใครติดตามข่าวมาตลอดจะรู้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหรียญเราก็ขึ้นกระดานไปแล้วนะครับ ลืมบอกตอนนี้เหรียญขึ้นกระดานนะครับ <coughs> ปัญหานั้นหมดไปแล้วนะครับ ก็เหลือ เช็คระบบ เช็ค ID รหัสนะครับ ว่ายังมีตัวตนกันอยู่ไหมแค่นั้นแหละครับ ก็ต้องเห็นใจนะครับ เพราะ เขาก็ทำงานหนัก ทีนี้อย่างผมเนี่ยครับ มีลูกทีม100 กว่าคนเนี่ย ผมไปเดินบอกบางที แหมเขาก็พูด จนเราไม่อยากจะเดินบอกต่ออย่างนี้ครับ ก็เลยทำคลิปขึ้นมาเพื่อ ส่งให้เขานะครับ บอกกล่าวให้เขารู้ ถ้า เขาจะไปต่อก็ให้เขา กรอกแบบฟอร์มแต่ถ้าเขาทำไม่เป็นก็ยินดีจะทำให้นะครับ ก็ส่ง หมายเลขบัตรส่งหมายเลขโทรศัพท์มาให้ พร้อมจะทำให้ทุกอย่างนะครับ แต่ คนไหนที่เขาพูดดูถูกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เราก็ไม่ต้องไปเซ้าซี้เขาครับ ก็ปล่อยเขาไป ถ้าสำเร็จขึ้นมาเขา จะได้ว่าเราไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่บอกเขาเนี่ย สมมุติเราได้เงินขึ้นมา สำเร็จขึ้นมาเนี่ยครับ เขาก็จะต่อว่าเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อตัดปัญหาก็บอกเขาแหละดีนะครับ ถ้าไม่กล้าบอกก็ส่งคลิปนี้นะครับ ไปบอกไปให้เขาดูก็ได้นะครับ ผม อยู่หลายๆคนแถมยังอยู่กันคนละที่นะครับ ผมอยู่เชียงใหม่ลูกทีมส่วนใหญ่อยู่ชัยภูมิเนี่ยเป็นร้อยๆคน ก็จะส่งคลิปนี้ให้เขาดู ถ้าเขาจะ ทำต่อก็ ให้เขาติดต่อมานะครับ หรือเขาจะกรอกเองทำเองก็ เราเคยเป็นที่ปรึกษาเขาก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ หลังจาก โดยเฉพาะหมายเลขบัตรประชาชนอย่าให้ผิดเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าผิดแล้วเนี่ยมัน ผิดกันเยอะๆเนี่ยมันก็ไปตกอยู่ที่ support นะครับ ยุ่งยากแล้วก็ช้าขึ้นไปอีกนะครับ เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดส่ง ลืมบอกไปนะครับสำหรับ ใครที่เปลี่ยนเบอร์โทรนะครับ ก็ให้ใส่เบอร์โทรปัจจุบันนะครับ ที่ใช้อยู่ อันที่ใส่ลงไปแล้ว เดี๋ยวไปแจ้งแก้ทีหลังนะครับ เอาเบอร์โทรที่ใช้ ปัจจุบันนะครับ ที่ใช้ได้และใช้อยู่ แล้วก็ ที่คิดว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ หนึ่งหมายเลขยังใช้ได้2คนอยู่นะครับ ยังใช้ได้2คนอยู่ แล้วก็ ID code ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เช็คใน มีลิงก์ให้เช็คอยู่ ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ คงไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ ถ้า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ แบบฟอร์มเอาไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ลิงก์ ไอ ตรวจสอบ นี่ครับลิงก์เช็ค ID code นะครับ นี่เป็นการลิงก์เช็ค ID code แล้วก็ อันนี้เป็น Google Form นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์2อันนี้ไว้ใต้คลิป ก็สามารถเปิดได้ดูได้เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัย สวัสดีครับ